ร้านแก๊สเฮเว่นร้านเก็บของเก่าออโต้เฮเว่นครับผม คำรามไปก่อนหนึ่งที
I wonder who's going to die today.
อยากรู้จังเลยใครกันนะที่ต้องตายวันนี้เรานี่แหละ เราจะตายก่อน set trap ไปครับผม เก็บ trap แถวนี้ก่อน เซตตรงไหนดีอะผมเล่นทั่วๆแล้วกันเนาะ ตรงไหนที่มันน่าเล่นผมก็วาง เฮ้ยผมว่าตรงนี้น่าวาง นี่ไงวางไปเลย มีโอกาสที่เขาจะเดินเหยียบอยู่มันผ่านเครื่องอะ เราเก็บแท็บมาหมดยังเฮ้ยเขาปั่นกันไวจังอะ เซตแท็บก่อนแล้วกันเนาะ พังเครื่องก่อนครับ ผมต้อง set trap ก่อนอะ แถวนี้ว่าไง แถวนี้ว่าไง วางมันตรงนี้เลยได้ไหมอะ เอ้าดิเจ็บมีคนบาดเจ็บแล้วหนึ่ง เก็บแถบมาครับผม ช่วงนี้เอ้ยอันนี้มีคนโดดมานี่โดนเลยนะเนี่ยเอ้ยแถบนี้ดีแถบนี้ดี กับดักนี้วางยังไง หน้าต่างไม่อยากวางเลยเวลากระโดดแล้วมันเลย กระโดดเลยกระโดดเลยที่มาของกระโดดเลย เลยจริงเอ้ามีคนเหยียบแถบแล้วหนึ่ง เหยียบตรงไหนอะเอ้าเดี๋ยวนะแถบนี้คือแบบผมไม่ได้เซตด้วยนะก็เดินเหยียบของเขาเองอะเนี่ย แถบมันกลางเองอะ วางไปครับผม ผมวางหมดแล้ว มันมีที่ให้เล่นแล้วครับผมวางหมดแล้ว เหลือแต่ที่โล่งๆหนึ่งทีครับผม อุ้มขึ้นมาเอาไปเสียบเสาขาว เอาไปเสียบไม้ย่างเฮ้ยโอ้โหเครื่องเสร็จก่อน เสาขาวไม่ทันเลยเมื่อกี้ เครื่องดันเสร็จก่อนซะได้ เครื่องไหนอีกล่ะทีนี้ ผมว่ามุมนี้น่าวาง มีโอกาสที่เขาจะเดินผ่านอยู่ครับ เฮ้ยเมื่อกี้นกบินแสดงว่ามีคนมาช่วยหรือเปล่า มีคลอเด็ด เรียบร้อยเต็มคาราเบล เขาปั่นสุดเลยวะ เอ้าเหยียบอีกหนึ่ง <laughs> เฮ้ยแต่ทำไมเขาหลุดไวจังเลย แขวนครับผม เครื่องนี้ระเบิด คนนี้มีแทงหลังแน่เลยวิ่งมาปาดหน้าเราแบบนี้ ใช่ไหมเซบุน หนึ่งทีเลยครับผมเซเบิล เฮ้ยเขาไม่เหยียบด้วยอะแล้วผมพังไม้ก่อนดีกว่า พังไม้ไป วางแถบยังไงให้เดินเองไม่ได้เนี่ย นี่รอยเท้าใครอ่ะ เขาจะล่อเราอย่างเดียวเลยคนนี้คือแบบ เขามีแทงหลังไงเขาก็อยากจะใช้ไง ทำอะไรคอเด็ด ผมโดนบ่อยแล้ว step เนี้ย step เดินเข้าไม้แล้วโดนอ่ะคนนี้มีแทงหลังอีกแน่เลย ไม่มีเอ้าเซเบิลมาทำอะไร มายืนมองมีคนยืนล่อเราอ่ะ มีแต่คนยืนล่อๆเราอ่ะ ยืนทำอะไรเรารับล่อๆอ่ะอดัม หนึ่งทีครับอดัม เฮ้ยรอยเท้าหายไปไหนอะ เขาห้ามมุยคนเนี้ยไม่มีรอยเท้าไม่มีรอยเลือดอะ เอาเรื่อง เขาหิวกันแล้วครับผม เอาไงเอาไงเอาคนนี้แหละ หนึ่งทีเลย เดี๋ยวผมเปิดประตูก่อน เฟลิงหมิน สวัสดีครับคุณทิชา รับรับรอรอ พังไม้ก่อน ผมไม่มีแถบแล้วไม่งั้นก็จะวางหน้าไม้อยู่ เฟิงหมิน เฮ้ยผมคิดว่าเขาจะโดดกลับไม่โดดด้วย แข่งอะไรขนาดนั้นนะ ผมต้องไปตามล่าคนอื่นหรือเปล่า แข่งปึก คนนี้เสาขาวไปแล้วอะ แผนธรรมดาแล้วกัน ปั่นเครื่องไหนกันเนาะ เครื่องนี้ครับ หนึ่งทีก่อน เอาแต้มตีเอาแต้มตี แล้วเดี๋ยวผมจะพังเครื่อง เซโบ เซโบเขาไม่ไปเล่นตรงที่เรามีนี่วะ ตรงที่มีแถบอะ เล่นตรงไหนเขาไม่รู้ เรียบร้อยครับผม ตี ตีเครื่องระเบิด เอาแต้มตีด้วยแล้วก็ล้มเครื่องระเบิดด้วย คนนี้เราใช้เสาขาวไปแล้วเหมือนกัน แฟนครับ ไปแล้วหนึ่งคน เซเบิล หั่นเลยแล้วกัน หั่น ขอพีระมิดจ้าคุณมี add-on แนะนำไหม add-on ที่ลอยที่อยู่กับพื้นนานขึ้นแค่นั้นครับผมมี add-on เดียว ที่ผมจะแนะนำสำหรับตัวนั้น เสาขาว อันนะ ทำอะไร อดัมก็อยู่นี่เหมือนกัน ผมอยากพังเครื่องว่ะเครื่องจะเสร็จแล้วอะอดัม เอาอดัมบ้างแล้วกันเนาะอดัมไม่เคยโดนเรา <laughs> ไม่เห็นนะสิไม่เห็นกับดักเราดิ จะมาดักลูด นักดักลูดเหรอ เอาไปแขวนเสาขาวครับผม แล้วเสาขาวอยู่ติดกันหมดเลยแถวเนี้ย แขวนครับ เปิงหมิน เห็นแถบเราหรือเปล่า หนึ่งทีเลย เห็นแถบเราก็ไม่กล้าเล่นแล้วละสิ เล่นบ้านใหญ่อีกแล้วคนนี้ กาโดดไป เอาเอาเอาเข้าไม้ได้หรือเปล่าเรียบร้อย เอาแต้มตีมา ผมชอบแต้มตีอ่ะ ก็ดิสแท็บกันไป สนุกเลยดิสแท็บกันสนุกเกิน เอ้าคนนี้สองเฟสแล้วเหรอ อดัมกับ อ่า เซเบิลแน่นอนผมจะเลือกเซเบิล ในการโมลิก็ต้องเลือกเซเบิลอยู่แล้ว เซเบิล ผมจะแกล้งให้เขากระโดดไอ้นี่ยังไงวะเนี่ยกระโดดรถยังไงกระโดดรถหน่อยเร็ว อยากเห็นคนเหยียบแถบ ยึกไหมเห็นแถบยึกไหม ผมปล่อยไม้ไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวแถบเราก็กลาง เขาเดินดิสหมดเลยแล้วเขาก็จะเล่นไง ต้องหลอกยังไงวะตรงนี้ พับไม้เถอะ <laughs> มาอดัมเขาฮิวอีกเหรอ เขาฮิวเสร็จอีกแล้วครับ ก็โดนอยู่ดีอดัมเขาฮิวอยู่ไหนวะ นี่ไงเจอแล้วครับ หนึ่งเทือ เห็นแถบเราดิ หรือเปล่า เฮ้ยแถบนี้ผมไม่ได้เก็บมาใช้นี่มา อันนี้มันแถบปลอม โอ้แถบที่ไม่ได้ใช้งาน เอามาวางไว้จุกเด็กก็ยังดีเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้จุก ใช่ไหมอดัม
Nope.
อุ้ย ไม่ถือ เอาอดัมก่อนแล้วกัน อดัมเขาฮิวตัวเองได้อะ เห็นเขาฮิวหลายรอบแล้วนะนึกว่าหมด หมดหรือยังเอาแถบเดิมนะครับหน้า อดัม เห็นแถบเดิมไหมนะ <laughs> เออ เฮ้ยแขวนเลยแล้วกันผมค่อยไปหาเซเบิลแล้วกัน ได้โมลีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า สุ่มสุ่มเสี่ยง ลุ้นเอา เซเบิล เขาอยู่บ้านใหญ่ครับเซเบิลอ่ะ มันต้องมีเสียงร้องบ้างสิ ใช่ไหม เขาอยู่บ้านใหญ่แล้วเขาไปไหนแล้วเฮ้ยเขาฮิวเสร็จด้วยอ่ะ เอาแล้วไง แต่เพื่อนปล่อยตายด้วย เขาฮิวเสร็จเพื่อนปล่อยตายผมว่าเขาฮิวอยู่แถวนี้นะ เขาอยู่บ้านใหญ่นี่แหละแล้วเขาไปไหนวะ เซเบิล เซเบิล อ่ะเขาเจอหรือเปล่า ผมเจอท่อก่อน ปิดท่อแล้วกัน เก็บแท็บมาครับผมเราเซตแท็บไว้ตรงนี้ก่อนไหม แล้วเผื่อเข้ามา โอเคเซตแท็บไว้ไป แล้วก็ไปดูประตูนู้น บางทีเขาอาจจะรอแบบเปิดประตูเลยก็ได้นะ เพราะเขาอยู่แถวบ้านใหญ่อยู่แล้ว ไม่ได้เปิดแฮะ เซเบิล กับดักนี้ก็ไม่ได้ใช้ เอาวาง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 จะได้ไม่ต้องดูประตู วางวาง ทีนี้ก็คือเดินหาเขาได้เลยเขาอยู่ไหนเนี่ย ล่าสุดเขาอยู่บ้านใหญ่ครับ ถ้าหายไปไหนได้ไง ขึ้นไปดูบนเนินไหม คนอะไรจะเนียนขนาดนี้ เนียนเกิน มองหาจากที่สูง เจอแล้วครับผม ทำอะไรอ่ะเธอ ทำอะไรอ่ะเซโบ จุกกันช่วงวิสุดท้ายหน่อยไหมเรา หนึ่งทีครับผม ใช้ไม้เลย ตี มาโมริให้ดูหน่อย โมริเซเบิล
Now, now!
แม้แม้สมกับเป็น
What a naughty bear you are!
Naughty Bear เออ สับแล้วก็แทงโอ้ย แล้วก็โดนแท็บงับซ้ำด้วย วันนี้เวลาหมดลงแล้ว หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับคลิปที่ผมทำ ขอบคุณที่เข้ามารับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย